โจครับ แม่ถ่ายวิดีโอแล้วครับ โจขึ้นมอหรือเปล่า โอ้โห โจขึ้นมอได้ เก่ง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 โอ้โหอ๋ออ๋ออ๋อขึ้นมอ โอ้โห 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 เก่งจังเลย ยกล้อแล้ว โอ้โห ยกล้อ ยกล้อ เก่งเก่งเก่ง โจเก่งแล้วครับ โจเก่ง โจเก่ง โอ้โห โอ้โอ้โห รถล้มเลย ระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้คุณพ่อมาสอนนะครับ เอาไหม จะได้เก่งเหมือนพ่อนะ ให้คุณพ่อมาสอนไหม นะขับเก่งเหมือนพี่เอิร์กนะ ให้พี่เอิร์กขับเก่ง โอ้โห โอ้โห
ล้มเลยอ่ะ
ยก เอาล้มเลยโอ้โหอาโจพูดหน่อยสิครับ อาโจโดด พูดสิลูก โอ้โห โอ้โห โดดได้ รถล้มนะ รถล้มนะ ต้องระวังนะ รถล้มนะ โอ้โห โอ้โห โอ้ย อือไปแล้วไปแล้ว โจมาขับที่สนามคลองเก้าใช่ไหมครับ
ใช่
ครับสิลูก
ฮะ
อืม มา มาแข่งกับใครมั่ง มาขับกับใครมั่ง คุณพ่อศูนย์ พ่อชื่อจริงชื่ออะไร
ล้มอีกอ่ะ
เออ ล้มอีก พ่อชื่อจริงชื่ออะไรลูก ศูนย์อะไร
จุนดาปอ
สุนทราภรณ์ แล้วแม่ แม่ชื่ออะไรครับแม่
เบลี่ เบลี่
ลมอะไร แม่ชื่อลมอะไร ลมหวน
หวังหวัง
อืม แม่ลี่ชื่อลมหวน เข้าใจไหมครับ
ล้มแล้ว
พ่อชื่อสุนทราภรณ์ แม่ชื่อลมหวน
อุ้ยหอย
อืมหอย นามสกุลอะไรลูก จาตูม พูดสิ
ไอตึม
จาตูม โจชื่ออะไรครับ
ดูดู
โจชื่อนภัส โจชื่อนภัสจาตูม พูดสิลูก โจชื่อนภัสจาตูม ใช่ไหมครับ
ไปตรงนู้น
ไปตรงนู้น โจชื่ออะไรนภัสจาตูมไหม โอ้โห ยกรถเลยเหรอลูก ไปไหน
กินมอนู้น
โอ้ยขึ้นมอนู้นมันสูง มันสูงนะ ขึ้นมอนู้นสูงนี่มันขึ้นมอนี้ก็ได้ ขึ้นมอนี้ใกล้ๆ ขึ้นมอได้ยัง ขึ้นมอได้ยัง โอ้โหโอ้โห ขึ้นมอแล้วขึ้นมอแล้วโอ้โหโอ้โห รถล้มนะลูก เก่งเก่งเก่ง โจเก่งไหมครับ โอ้โห
ได้จ้ะ ได้จ้ะวะ
พี่มอสขับแล้ว โอเคแค่นี้นะครับพ่อขับแล้วหนูพ่อขับรถ
โจมาเขาขับแล้วลูกเลย
ไม่อะตรง
ไปเร็ว
มาโจนั่ง
นี้
ไปโจขึ้นนู้นโจนั่งนู้นนั่งกับพ่อนะครับเร็วเร็ว
ขับมานี่นี่ นี่นั่งนี่มาพอยกล้อมาเร็วเร็วเร็ว
พ่อยกล้อเร็ว
แม่เร็วเร็วเร็ว อุ้มอุ้มมา
ไม่อะอ่าอ่าไม่
คุณเขาขับแล้วลุงเขาขับแล้ว
ไปไปไปเร็ว
ไปเร็วเร็วไปกับพ่อเร็ว
ไปกับพ่อนี่พ่อขึ้นมอพาขึ้นมอนะครับ
มาขึ้นมอเลย เร็ว
พ่อพาขึ้นมอเร็ว
ไม
อันนี้ขึ้นไปตรงนู้นขึ้นมอนู้น
่
นี่อุ้มเลยอุ้มเลยมาขึ้นมอมา
เร็วๆเดี๋ยวรถเขามาชนน่ะลุงสมชายขับแล้วเดี๋ยวมาชนครับ
มาเอาคันนี้ขึ้นด้วยมาขึ้นนี่ขึ้นด้วยสองคันเลยมา
เอาเอาคันนี้ขึ้นด้วยไป
เออมา
ไป
มาเอาคันนี้ขึ้นด้วยมา
อ่าเดี๋ยวแม่ขึ้นให้นะ
เออเดี๋ยวพ่อถือตัวนั่งนี่เดี๋ยวพ่อถือให้
เออเดี๋ยวพ่อถือให้
มา พี่มอสพี่มอส เดี๋ยวออกไปออกไป พี่มอส เหยียบเหยียบข้างบนดูเหยียบ
ระวังหน่อยนะมดระวังหน่อย วันนี้ลุงสมชาย